สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246 ทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ หรือท่านที่มีลัคนาตามปฏิทินไทยอยู่ที่ราศีมังกรก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ เราพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ เราจะมาถามพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากจักรวาลนะคะว่า ในเดือนกรกฎาคม 2566 นี้ ชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอพลังงานจักรวาลนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่งผ่านมายังไพ่นะคะ ชาวราศี มังกร ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Queen of Wands Page of Wands Queen of Pentacles ดีมากเลย โอ้โห Nine of Swords เป็นอะไรคะ ทำไมถึงนอนไม่หลับ น้อยใจใคร Four of Swords 9ดาบ 4ดาบ Ace of Wands ชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็ ถามว่าก็มีความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน การต่อสู้ที่คุณดิ้นรนมาหรือคุณต่อสู้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายด้วยมันสมองของคุณ มันได้รับผลตอบแทนแล้วนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ สิ่งที่คุณคาดหวังไม่ว่าจะเป็นเม็ดเงินหรือว่าการยอมรับนะคะ ก็ คุณจะสำเร็จในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ Queen of Pentacles คืองานที่คุณทำมาหรืออะไรก็ตามที่คุณ เริ่มต้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คุณจะได้เก็บดอกออก เก็บผล เก็บเม็ดเงินมาในเดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะ ที่คุณจะได้ ผลตอบแทนนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้เป็นตัวเงินนะคะ เป็นตัวเงินที่คุณอาจจะเป็นการลงทุนบางอย่างทิ้งเอาไว้ แล้วก็เห็นผลนะคะ เกิดผลที่งอกงาม งอกเงย เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณเครียดนะคะ คุณอาจจะ คิดมากจากการที่คุณ ลงทุนไปกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันนิ่งอะค่ะ มันไม่เห็นผลนะคะ คุณก็รู้สึกว่าคุณเครียดมานาน คุณนอนไม่หลับนะคะ แล้วคุณก็มีความตรอมใจนิดๆที่จะแบบ เสียดายอะนะคะ เสียดายว่าแล้วก็คิดมาก วิตกกังวล คิดมากจนนอนไม่หลับว่าสิ่งที่คุณทำอะ มันจะก่อเกิดอะไรให้กับคุณไหม คุณรู้สึกน้อย คุณรู้สึกน้อยใจในตัวเอง น้อยใจใน ที่ ทำไม คุณถึงได้แบบผิดพลาดหรือว่า ไม่ได้รับโอกาสหรือว่าสิ่งที่คุณทำ ทำไมคุณไม่ได้เหมือนคนอื่นๆเขา คุณอาจจะเคยคิดแบบนี้มาก่อนหน้านี้ แล้วคุณทำให้คุณเป็นคนที่นอนหลับยาก คิดมากนะคะ วิตกกังวลนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้คุณกลายเป็นคนเครียดง่ายนะคะ แต่ในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ สิ่งที่คุณลงทุนไป สิ่งที่คุณลงทุนลงแรง สิ่งที่คุณคาดหวัง คุณจะได้รับผลตอบแทนในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะ The Empress นะคะ The Empress นะคะ คุณจะได้อย่างที่คุณตั้งใจไว้หรืออาจจะได้มากกว่าด้วยนะคะ เพราะว่า The Empress Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Sun อย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นมาหลังจากที่คุณรู้สึกว่าคุณแย่หรือคุณดรอปลงไป แต่พอในเดือนกรกฎาคมเนี้ย มันมีเหตุการณ์ สถานการณ์ผู้คนหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป ทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดี หรือว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไป คุณมองเห็นแล้วว่า คุณได้รับผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจนะคะ ความวิตกกังวลของคุณก็ควรจะหมดไปนะคะ คุณทำงานหนักมามากพอแล้วนะคะ คุณคิดมาก คุณทำอะไรหนักๆมาเยอะแล้วนะคะ คุณลงทุนลงแรงไปเยอะอ่ะ คุณลงทุนลงแรงไปเยอะมากกับ งานบางตัวบางสิ่งนะคะ หรือจากการที่คุณ อาจจะลงทุน ในสิ่งที่คุณไม่ เขาเรียกว่าคุณไม่ถนัดแต่คุณมีคนชักชวนแล้วคุณก็ลงทุนไปแต่ว่า คุณไม่เห็นผลตอบแทนที่ผ่านมามันอาจจะเป็นสักระยะเวลาหนึ่งเลยล่ะค่ะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแบกรับอะไรไว้เยอะมากแต่พอเข้าเดือนกรกฎาคมเนี้ย ผลงานต่างๆนะคะหรือว่า ผลประกอบการหรือว่า สิ่งตอบแทนนะคะที่คุณลงทุนลงแรงเอาไว้อะมันกำลังเริ่มที่จะกลับเข้ามาให้คุณเห็นเป็นตัวเงินมากขึ้นให้คุณเห็นเป็นผลงานที่เป็นชิ้นโบแดงของคุณมากขึ้นคุณจะรู้สึกว่าแฮปปี้แล้วก็เหมือนได้เกิดใหม่เลยนะคะคุณรู้สึกว่าโอเค โอเคมันก็ไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่คุณคิดมาคุณคลายความวิตกนะคะคุณเป็นคนที่ ในเดือนนี้คุณจะเป็นเหมือนเจ้าสัวเลยก็ว่าได้นะคะที่ ผลตอบแทนของคุณมันย้อนกลับมาหรือไม่ก็มันถึงระยะเวลาที่คุณรอคอยแล้วนะคะคุณอาจจะรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจรอคอยการค้ารอคอย ให้มันถึงช่วงระยะเวลานี้ซึ่งมันเป็นช่วงที่คุณต้องลง ได้รับผลตอบแทนคุณรอผลตอบแทนอยู่ในช่วงเดือนนี้แล้วคุณอาจจะวิตกกังวลว่า มันจะได้จริงไหมมันจะมาจริงไหมนะคะมันจะมีจริงไหมมันจะได้จริงหรือเปล่านะคะ รับรองนะคะไพ่บอกว่าได้แน่นอนนะคะคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณ คาดหวังไว้หรือเป็นแผนงานที่คุณวางไว้คุณจะสำเร็จอย่างแน่นอนในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูเนาะและในเรื่องของ ความรักของชาวราศีธนูตอนนี้มีความรู้สึกว่า คุณกับคนรักเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยที่จะ พูดจากันมากนักนะคะอาจจะพูดคำก็ ทะเลาะกันไป10คำอะไรอย่างเงี้ยคือ อาจจะเป็นความเครียดของตัวคุณเองหรือเป็นความเครียดของเขานะคะที่มันสะสมมาเกี่ยวกับเรื่องหลายๆอย่างรอบๆตัวเรื่องงานเรื่องเงินหลายสิ่งหลายอย่างทำให้เกิด อารมณ์ไม่ดีอะนะคะแล้วก็พูดจากันก็ทำให้กระทบกระทั่งกันได้บ้างนะคะความรักก็อาจจะดูเนืองๆไปอะนะอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจความไม่เข้าใจ หลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ความรักของคุณรู้สึกว่ามันห่างเหินกันไปสักนิดนึงหรือ พูดจากันน้อยลงนะคะการสื่อสารกันน้อยลงทำให้คุณ รู้สึก น้อยใจเหมือนกันว่าทำไม ถึงไม่หันหน้ามาคุยกันดีๆนะทำไมไม่ปรึกษากันดีๆนะพูดกันทีไรก็ชวนกันทะเลาะทุกทีอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ในเดือนนี้คุณจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ อาจจะยังมีหลงเหลือบ้างเล็กๆน้อยๆทำให้แบบ คุณนอยๆอยู่บ้างอ่ะทำให้คุณน้อยอกน้อยใจทำให้คุณเสียอกเสียใจคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเบาบางลงนะคะมันจะเบาบางลงมันจะไม่หนัก เหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราจะมาลงดีเทลไพ่ดูนะคะ Happy Happy ใบแรกเลยเขาบอกว่าคุณควรมีความสุขได้แล้วเลิกวิตกกังวลนะคะเลิกวิตกกังวลเลิกคิดมากนะคะควรที่จะมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้รับมากับสิ่งที่คุณเป็นอยู่มีความสุขกับตัวเองมีความสุขกับคนรักนะคะเลิกที่จะวิตกกังวลในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องความมั่นคงก็จะมาหาคุณความพึงพอใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่การเป็นที่รักการเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในคนรักการได้ ธุรกิจต่างๆ กลับมานะคะการได้สิ่งที่ดีๆเหมือนที่อาจารย์บอกไปนะคะว่าการลงทุนที่ ทิ้งเอาไว้แล้วรอผลกำไรเนี่ยค่ะมันกลับคืนมาหาคุณแล้วนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงสิ่งที่คุณคาดหวังเป้าหมายที่คุณตั้งไว้คุณจะได้รับมันอย่างแน่นอนและคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเดือนกรกฎาคมนี้พอคุณได้กลับมาคุณก็มีแผนงานรองรับนะคะเตรียมพร้อมเตรียมทักษะตัวเองให้ดีเตรียมความพร้อมให้ดีที่จะรับสิ่งใหม่ๆรับงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะเป็นช่วงใกล้ปลายเดือนนะคะคุณก็จะได้ ทำในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้และสิ่งที่คุณตั้งใจไว้คือสิ่งที่จะทำให้คุณสบายในภายภาคหน้านะคะเหมือนกับหนูตกถังน้ำนมเนี่ยเห็นไหมคะหรือว่าหนูตกถังข้าวสารอะไรประมาณนั้นคุณก็จะได้ จับธุรกิจที่คุณอยากทำแล้วมันก็สามารถที่จะทำเงินให้คุณได้อย่างดีอย่างดีมากมันไพ่เนี่ยเขาลงดีเทลได้ดีมากเลยนะคะ การหมุนเวียนของชีวิตการปล่อยไปตามสถานการณ์โดยไม่ต้องบังคับ การผ่อนคลายนะคะการผ่อนคลายการอยู่กับตัวเองการหันมาดูแลตัวเองหันมาดูแลคนข้างตัวนะคะการหมุนเวียนของพลังงานการหมุนเวียนของชีวิตมันก็เป็นแบบนี้เมื่อถึงเวลาแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณได้นะที่คุณควรได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณเลิกที่จะวิตกกังวลแล้วก็เลิกเครียดนะคะหันมาใส่ใจดูแลตัวเองแล้วก็ คลายเครียดด้วยวิธีการนั่งสมาธิบ้างนะคะ เอาเวลามาอยู่กับตัวเองนะคะ เลิกคิดวิตกกังวลต่างๆนานา เพราะในเดือนนี้ยังไงคุณก็ได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นที่พึงพอใจแน่นอน หันหน้ากลับมาคุยกับคนรักดีๆนะคะ พูดจาภาษาดอกไม้นะคะ พูดกันให้เข้าใจ แล้วก็สื่อสารกันให้ตรงประเด็นนะคะ อย่าหาเรื่องกันก่อนเนาะ คุยกันให้จบนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันทำให้คุณสองคน คุยกันไปไม่ถึงไหนแล้วก็ ผู้คนหนึ่งพูดคำเดียวอีกคนหนึ่งไปแล้ว10คำอะไรอย่างเงี้ยก็หยุดฟังกันก่อนนะคะหยุดฟังกันฟังให้จบแล้วก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลความรักของคุณก็จะกลับมา อยู่ใน สิ่งที่เขาเรียกว่าความอบอุ่นความเข้าอกเข้าใจนะคะความรักคุณจะได้ยั่งยืนนะคะความรักคุณจะได้ยั่งยืนต่อไปนะคะใช้ความเข้าใจนะคะใช้ความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะอย่าเอาปัญหามาลงกันแล้วเกิดปัญหาขึ้นในครอบครัวนะคะแบบนี้มันจะทำให้ หลายๆอย่างมันที่มันควรจะเป็นมันก็จะหักเหออกไปได้นะคะเมื่อเรามีพลังงานลบมากๆพลังงานดีๆที่จะเข้ามานะคะพลังงานบวกที่จะเข้ามามันก็ต้านกันนะคะไม่สามารถที่จะจูนกันติดไม่สามารถที่จะรับอะไรดีๆได้เพราะว่าในบ้านเราหรือเราในตัวเรามีแต่พลังงานลบมีแต่ความทุกข์มีแต่ความขาดแคลนมีแต่ความคิดมากวิตกกังวล ปล่อยวางนะคะแล้วก็จูนขึ้นพลังงานให้เป็นสมาธิให้เป็นจิตที่อยู่ที่สูงให้ได้ จิตเวลาเราจิตตกเนี่ยมันมักจะไหลลงต่ำ เสมอนะคะสิ่งที่มันที่ดีความสุขการเงินการงานที่ดีมันจะอยู่ที่สูงเพราะฉะนั้นถ้าจิตเราไหลลงที่ต่ำพลังงานดีอยู่ที่สูงมันไม่มีทางจูนจิตกันได้อยู่แล้วนะคะก็อยากให้ชาวราศีมังกรนะคะ หันมา อยู่กับตัวเองหันมาทำสมาธิทำใจให้เย็นนะคะแล้วก็ปล่อยวางในบางสิ่งบางอย่าง เมื่อมันถึงเวลาคุณจะได้รับในสิ่งนั้นอย่างแน่นอนเพียงแค่คุณเตรียมจิตคุณไว้ให้พร้อมเตรียมกายคุณไว้ให้พร้อมแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะก็ขออวยพรให้ชาวมังกรมีความสุขนะคะแล้วก็สมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะสวัสดีค่ะ